ด่วน เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นติดโควิด ชวดชิงแชมป์โลก เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 31 มกราคม เว็บไซต์ ESPN สื่อกีฬาชื่อดังรายงานว่า ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น หรือเจ้าแหลม นักชกขวัญใจชาวไทย รองแชมป์โลกอันดับที่ 1 รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ของสภามวยโลก ที่เตรียมชิงเข็มขัดแชมป์สภามวยโลก WBC กับคาร์ลอส คูเอสตรา คู่ปรับเก่าชาวเม็กซิโก โดยจะชกในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งตรงกับเช้าวันที่ 6 กุมภาพันธ์ เวลา 9:45 น.ตามเวลาไทย รายงานข่าวระบุว่าศรีสะเกษติดโควิดทำให้การชิงแชมป์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ และทางผู้จัดการแข่งขันจะเลื่อนมวยคู่อื่นขึ้นมาชกแทน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด